สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลประสบการณ์ตายแล้วฟื้น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Near Death Experience หรือ NDE โดยผู้ที่เล่าเรื่องนี้เขาเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลย ก็เลยมีความวิตกกังวลว่า ถ้าเขาตายไปจริงๆ จะได้เจอกับอะไร สำหรับคลิปนี้แปลมาจากช่อง Shaman Oaks โดยชื่อต้นฉบับภาษาอังกฤษก็คือ Atheist Shocked by Who They Saw in Heaven NDE ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผู้ที่ไม่นับถือศาสนาต้องตกใจเมื่อได้เห็นใครในสวรรค์ สำหรับคำศัพท์ว่า Near Death Experience หรือ NDE นั้น ผมขอใช้คำภาษาไทยว่าประสบการณ์เฉียดความตายนะครับ เรื่องย่อก็คือโฮเซ่ เฮอร์นันเดสได้บอกเล่าประสบการณ์เฉียดความตายของเขา ในฐานะผู้ที่ไม่นับถือศาสนาใดๆ และไม่เชื่อในพระเจ้า แต่คนที่เขาได้พบในสวรรค์ทำให้เขาต้องเสียน้ำตา เป็นประสบการณ์เฉียดความตายที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเขาไปตลอดกาล เอาละครับ เรามาฟังประสบการณ์โดยตรงของโฮเซ่กันนะครับ ตอนที่ได้มีประสบการณ์นี้ ผมเป็นคนที่ไม่มีศาสนาอย่างแท้จริง ผมไม่นับถือรูปแบบทางศาสนาใดๆทั้งสิ้น ไม่เชื่อในอะไรเลย ผมคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระ ตัวผมเป็นวิศวกรไฟฟ้าที่อยู่บนรถกระเช้า พวกเรากำลังทำงานเดินสายไฟกันอยู่ เราทำงานได้ล่าช้ามากๆ เลยพยายามรีบเร่งให้มากขึ้น พวกเราเลยตัดสินใจว่าจะให้ผมอยู่บนกระเช้าไปเลย จะได้ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลง แล้วคุณแค่ต้องคอยระมัดระวังต้นไม้ และทำงานอย่างละเอียดรอบคอบ ชายคนที่เป็นคู่หูของผม เขาเป็นคนขับรถ เขากังวลว่าผมจะโดนไฟดูดจากด้านบนมากกว่า ก็เลยคอยกังวลกับการมองขึ้นไปด้านบน ลงเอยด้วยการไปชนเข้ากับต้นไม้ ทำให้ตัวผมกระแทกกับกระเช้าอย่างแรง ทำให้ซี่โครงด้านขวาหักทั้งหมด แน่นอนผมถูกส่งไปห้องฉุกเฉิน แต่ซี่โครงของผมนั้นมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ผมกำลังนั่งรออยู่ในห้องฉุกเฉิน ซึ่งพยาบาลบอกว่า นี่ค่ะ ถ้าคุณต้องการอะไรให้กดปุ่มนี้เพื่อเรียกพยาบาล ผมก็เลยไปนั่งบนเตียงนั้น ถึงจุดหนึ่ง ผมรู้สึกหายใจไม่ออกจริงๆ ผมคิดที่จะกดปุ่ม แต่เพราะตัวเองได้เติบโตมาในเซาท์บรองซ์และพวกเราควรจะเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง ผมบอกตัวเองว่า ไม่ ผมยังไหว ยังไหว ผมจัดการมันได้ ผมผ่านมันไปได้เสมอ ผมทำได้ตลอด ผมรอประมาณ 45 นาที จนสุดท้ายผมก็กดปุ่มในที่สุด พยาบาลเข้ามา เธอมองมาที่ผม แล้วก็ตะโกนว่า Code Blue ซึ่งหมายถึงภาวะหัวใจหยุดเต้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ความตายของผม มีอารมณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าผมหายใจไม่ออกอะไรต่างๆก็เลยเหมือนช้ามาก ผมจะบอกว่าอารมณ์แรกของผมคืออะไร เมื่อทุกคนวิ่งเข้ามาในห้องอารมณ์แรกของผมก็คือความอับอาย พวกเขารีบถอดเสื้อผ้าของผมออกอย่างเร็วมากนั่นจึงทำให้ผมรู้สึกอับอาย หลังจากที่อับอายแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าถ้านี่เป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับผมจริงๆและจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับครอบครัวของผม เพราะผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าอะไรแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้คุณไม่ได้เตรียมตัวเลย แล้วผมก็กำลังคิดว่า พวกเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ยังไง นั่นทำให้เกิดความรู้สึกที่จุกอกเป็นอย่างยิ่ง ผมเริ่มคิดถึงพระเจ้า รู้ไหมถ้าพระองค์ช่วยผมสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมจะเปลี่ยนไป ผมจะเป็นคนที่ดีขึ้นพระองค์จะไม่เสียใจ ผมคิดอะไรประมาณนั้นแล้วก็กำลังรอคอย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักแล้วผมก็เริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมาเหมือนว่า ผมรู้ว่าพระองค์ไม่มีอยู่จริงหรอก ซึ่งต่อมาผมกลับเกิดความกลัวอย่างมากเพราะผมคิดว่าถ้าผมตายไปแล้วก็จะไม่มีที่ไหนให้ผมไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้มีความเชื่อในศาสนาใดๆทั้งสิ้น จะไม่เหมือนว่าผมดับไปเลยเหมือนกับหลอดไฟและกลายเป็นความว่างเปล่า ผมจึงเริ่มรู้สึกกลัวอย่างแท้จริงและอยากให้มีใครสักคนมาจับมือผมเอาไว้ ต่อมาผมก็เริ่มคิดว่า ผมคงขอความช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอกเพราะพ่อของผมท่านก็อับอายในตัวผมมาตลอด ผมควรจะต้องเข้มแข็งสิ ผมจะต้องอดทนกับเรื่องนี้ผมต้องผ่านมันไปให้ได้เมื่อคิดแบบนั้นผมจึงเกรงตัวขึ้น แล้วผมก็รอคอยที่จะต้องตาย ต่อมาผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำเกลือและมันฟังดูเหมือนเสียงน้ำหยดที่ตกลงมาบนหลังคาสังกะสี มันเหมือนกับน้ำหยดติ๋ง ติ๋งติ๋ง ผมมองไปที่วอลเปเปอร์ และผมไม่มีวันลืมสิ่งนี้เลยเพราะว่าดวงตาของผมเฉียบคมอย่างประหลาดเหมือนว่าผมสามารถมองเห็นเม็ดสีในรายละเอียดของวอลเปเปอร์ ผมเกิดความรู้สึกมหัศจรรย์ขึ้นในตัวเอง ในขณะเดียวกับที่ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายแล้วก็หวาดกลัวซึ่งคำว่าความหวาดหวั่นน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมกว่า แล้วผมก็เริ่มสังเกตเห็นเงาที่ประตู เงานั้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็เริ่มคิด รู้อะไรไหม ผมมีชีวิตที่ยากลำบากแสนเข็ญมากๆ บางทีการปล่อยวางบ้างก็อาจจะดีเหมือนกัน นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายเลย ผมไม่ได้ล้มเลิก ผมไม่ได้ยอมแพ้ ผมแค่ตระหนักว่าไม่มีอะไรที่ผมทำได้แล้ว เพื่อที่จะหยุดยั้งลำดับของเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดนี้ จากการเกิดขึ้นเลย ผมหยุดมันไม่ได้ก็เลยพูดว่า มันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรที่จะต้องตาย และในวินาทีที่ผมพูดหรือคิดแบบนั้น เงานั้นก็เริ่มขยับตัว มันเคลื่อนที่ไปรอบๆทุกคนที่อยู่ในห้องนั้น และในใจของผม ผมเห็นเหมือนมือที่ยื่นออกมาจากเงานั้น มันยื่นออกมาหาผม และสัมผัสกับนิ้วเท้าที่เป็นร่างของผมที่นอนอยู่ ชั่วขณะที่มันสัมผัสนิ้วเท้า ผมเกิดความโล่งใจ ผ่อนคลาย สันติสุข ความรักและความสงบสุขเป็นอย่างมาก และผมไม่ดิ้นรนที่จะต้องหายใจอีกแล้ว ผมอยู่ในความสุขและรู้สึกถึงสายลม เป็นสายลมอุ่นๆที่พัดผ่านมา และเพราะว่าผมเป็นคนที่ผมยาว ก็เลยเกิดจินตนาการในใจว่า ว้าว เส้นผมของผมคงจะปลิวไสวไปกับสายลมแน่ๆ นี่มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกยกขึ้น มันยกขึ้นสูงไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ผมพบว่าตัวเองไปอยู่ที่มุมห้อง แล้วผมก็สังเกตความพยายามของทีม CPR พวกเขาเป็นกลุ่มบุคคลที่พยายามช่วยชีวิตผม ผมมองไปที่พวกเขา มีหมออยู่คนหนึ่งที่อยู่เหนือร่างกายผมกำลังปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม และผมก็เห็นว่ามีความเครียดมากมายอยู่ในใบหน้าของเธอ ผมมองดูร่างตัวเองแล้วก็พูดว่า นั่นผมเองผมตายไปแล้ว แล้วถ้านั่นเป็นผม แล้วคนคนนี้คือใครกันล่ะ นั่นคือความคิดชุดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผม มันไม่น่าเชื่อเลย แล้วผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่อยู่ข้างๆ เสียงนั้นพูดว่า ลองนึกถึงร่างกายของเธอที่เป็นรถยนต์ดูสิ และรถยนต์คันนั้นวิ่งมาแล้วประมาณ5 ล้านไมล์ และไม่มีอะไรที่เราจะทำได้เพื่อซ่อมแซมมันอีกแล้ว เอาล่ะ เธอคงรู้แล้วว่า ถึงเวลาที่ต้องบอกลาร่างกายของเธอแล้ว ผมก็คิดว่า ว้าว ผมแค่พูดว่าไม่เป็นไรที่จะตาย ซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ผมไม่รู้ว่าตัวเองตอนนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในรูปร่างแบบไหน ผมแค่รู้ว่า ผมเป็นรูปแบบหนึ่งของการดำรงอยู่ แล้วผมก็มองดูร่างกายของตัวเอง และมีบางอย่างที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมรักและชื่นชมในตัวของตัวเอง เป็นตัวตนที่ผมเคยเป็น และผมก็รู้สึกขอบคุณร่างกายนั้นเป็นอย่างยิ่ง มันคือพาหนะของผม มันเป็นสิ่งที่มอบโอกาสให้ผมในการใช้ชีวิตอย่างที่เคยเป็นมา และผมคิดว่าการขอบคุณร่างกายเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ ลองใช้เวลาสักครู่แล้วก็คิดว่า ฉันไม่ได้มีข้อบกพร่อง ฉันเป็นอย่างที่ควรจะเป็น เพราะเรามักจะคอยมองหาสิ่งที่ผิดอยู่ในตัวเองเสมอ เราไม่เคยชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราจริงๆ ผมมีความทรงจำมากมายที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ดีในชีวิตประจำวัน อย่างที่มีใครสักคนยิ้มให้ ผมได้จับมือน้องชาย การจูบ สิ่งง่ายๆเหล่านี้ หรือการที่มีเด็กคนหนึ่งที่มองคุณด้วยสายตาที่เปี่ยมรักอย่างน่าอัศจรรย์ พวกเขาเป็นลูกๆของผม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกๆวัน หรือการที่คุณแค่ได้สูดอากาศเข้าไป มันช่างบ้าและน่าทึ่งจริงๆใช่ไหม ดังนั้นผมจึงเกิดความรู้สึกขอบคุณอย่างท่วมท้นในสิ่งที่ผมเป็นและเคยเป็นมา จากนั้นเสียงนั้นก็พูดกับผมว่า โอเค ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องไปต่อกันแล้ว แล้วเราก็เริ่มเดิน ผมไม่เห็นร่างนั้นเผยตัวออกมา ดังนั้นผมเลยไม่รู้ว่าเขาคืออะไร แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิง แล้วผมก็เห็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้น เหมือนเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ แล้วเราก็เดินไปหาหลุมนั้น ผมเกิดความรู้สึกเหมือนตกลงไป มันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดเล็กน้อย เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ถูกฉีกออกไปจากร่างผม มันให้ความรู้สึกเหมือนตกลงไปไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อผมตกลงมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นพื้น มันเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะเดียว ก่อนที่เธอจะบอกว่า เธอต้องไปต่อ แล้วก็มีอีกหลุม ผมตกลงไปในหลุมนั้น แล้วก็ล่วงหล่นลงไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้กำลังฉีกบางอย่างออกไปจากผมอีกแล้ว เมื่อไปถึงด้านล่าง สิ่งแรกที่ผมมองเห็นก็คือ สีสันขนาดใหญ่ สีนั้นกำลังเคลื่อนไหว แล้วมันก็มีชีวิตชีวาอย่างมาก มากมายเสียจนทำให้ผมตกตะลึง ตอนที่ผมตาย ความคาดหวังของผมก็คือ จะไม่ได้พบเจออะไรเลย และกลายเป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า การที่ได้เห็นสิ่งต่างๆในตอนนี้ มันน่าทึ่งจริงๆ ในแง่ที่ว่า สีเหล่านี้มีชีวิต มันมีชีวิต มันเคลื่อนไหว แล้วมันกำลังพูดกับผม มันกำลังพูดกับผมด้วยเสียงหลายล้านเสียง ฟังดูเหมือน สู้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  แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมได้เกิดการตระหนักรู้ เป็นการตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นแม้ในตอนนี้ ผมก็ไม่อาจเข้าใจได้เลยจริงๆ จากนั้นมันก็เปิดออก ผมมองเห็นป่าที่น่าอัศจรรย์อยู่เบื้องหน้า ตัวผมนั้นเป็นคนที่เติบโตมาในมหานครนิวยอร์ก ดังนั้นสำหรับผมแล้ว มันก็เลยน่าทึ่งมาก พอเราได้มองเห็นภูเขาเหล่านั้น ผมมองเห็นแสงเงาที่เมฆได้สร้างขึ้นมาบนภูเขา และมันดำสนิทและตัดกันอย่างงดงาม ผมมองเห็นฝูงสัตว์ป่าที่วิ่งไปมา และผมก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังลอยอยู่ ผมมองเห็นทิวทัศน์อันน่าทึ่งนี้ แล้วผมก็มองขึ้นไปเห็นภูเขานั้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังบินอยู่ ผมจึงพูดว่า โอ้พระเจ้า ผมกำลังบินอยู่ แล้วก็มีเสียงนี้ที่พูดกับผมว่า เป็นเรื่องปกติของที่นี่ แล้วผมก็นึกไปถึงลูกๆ นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านนั้น ผมจึงถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของผม เสียงนั้นบอกว่า อย่าได้กังวลไปเลย เธอสามารถมองเห็นพวกเขาได้ที่นี่ พอผมได้ยินแบบนั้น นั่นเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่สุดที่ผมเคยได้ยินเลย ผมก็เลยพูดว่า ว้าว แบบนั้นก็เยี่ยมไปเลย แล้วความกลัวทั้งหมดก็หายไป ผมเริ่มบิน แล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวผ่านทิวทัศน์นี้ และมองลงมา รู้สึกสงบ เป็นความสันติสุขอย่างน่าอัศจรรย์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความรักที่ลึกซึ้ง ที่ไม่มีทางจะสามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เลย คุณอาจเคยได้ยินเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่มันอธิบายไม่ได้จริงๆ ผมเดินทางต่อไป แล้วก็ไปอยู่เหนือยอดเขา ผมมองเห็นหิมะบนยอดเขา พร้อมกับคิดว่า ว้าว น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ผมรู้สึกทึ่งกับความรู้สึกอื่นใด แล้วก็มองไปที่ขอบฟ้าและมองเห็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่ผมเห็นนั้น เหมือนราวกับว่าผมกำลังมองผ่านกล้องโทรทัศน์ ผมสามารถมองเห็นเปลวสุริยะที่ออกมาจากดวงอาทิตย์ แล้วผมก็รู้สึกว่าลมอุ่นๆที่ผมกำลังรู้สึกอยู่เกิดมาจากที่นั่น เป็นอากาศอุ่นๆที่กำลังพัดมาหาผม นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมบินได้ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมลอยตัวขึ้น เพราะอากาศอุ่นๆ ระหว่างที่คิดถึงเรื่องนี้ ผมก็มองลงไป มองเห็นอ่าวและชายหาด จากที่ผมเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในน้ำ เขาอยู่ในน้ำลึกถึงหัวเข่า แล้วก็เหมือนมีลูกๆ6คนที่จับมือข้างขวาของเขาเอาไว้ มันเป็นเหมือนเชือก เป็นแถว แล้วก็เหมือนมีลูกอีกคนหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้าย แล้วผมก็พูดว่า ว้าว นั่นน่าทึ่งมาก ขอผมลงไปดูหน่อยว่ามันคืออะไร ผมก็เลยลงไป และบางทีผมอาจจะอยู่ห่างออกไปสักประมาณ 10-15 ฟุต ผู้ชายคนนั้นหันหลังกลับมา ผู้ชายคนนั้น เขาคือพ่อของผมเอง มันน่าเหลือเชื่อที่ได้มองเห็นเขา แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นก็คือ ผมและพ่อเรามีความสัมพันธ์ที่ยากลำบากต่อกันมากๆ เราเคยเกิดการโต้เถียงกันบ่อยครั้งอย่างรุนแรง แล้วเขาก็เป็นคนที่ดื่มเหล้า แล้วก็ทำร้ายทุบตี แม้ว่าผมจะเป็นลูกคนที่7จากพี่น้องทั้งหมด8คน แต่ผมก็เป็นเหมือนผู้พิทักษ์หรือผู้ปกป้องแม่ และด้วยเหตุนี้เราก็เลยทะเลาะกันบ่อยมาก และผมไม่เคยจำได้เลยว่า เคยพูดกับพ่อว่า ผมรักพ่อ หรือพ่อพูดกับผมในแบบเดียวกัน ซึ่งพ่อเป็นคนที่เข้มงวดมาก ดังนั้นเราก็เลยไม่กอดกัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ลูกผู้ชายทำ เหมือนกับพอมีภาพลักษณ์ของผู้ชายที่เป็น ความเย็นชา ความว่างเปล่า ไร้วิญญาณ ไร้ความรู้สึก ว้าว นี่เป็นโอกาสที่ดีมากจริงๆที่จะได้พูดคุยกับพ่อ ในสิ่งที่ผมไม่สามารถพูดกับพ่อระหว่างที่เรามีชีวิตได้ และด้วยเหตุนี้เราจึงได้คุยกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สะเทือนอารมณ์สำหรับผมมากๆ แต่ผมเข้าใจว่าพ่อรักผม และผมก็คิดว่าพ่อก็เข้าใจด้วยว่าผมรักเขา ดังนั้นมันทำให้เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งในแบบที่แปลกประหลาด ซึ่งไม่เพียงแต่เราจะได้พบกันที่นั่นเท่านั้น แต่จากมุมมองทางจิตวิญญาณ พวกเราได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ยังไงก็ตาม หลังจากช่วงเวลาที่น่าทึ่งทั้งหมดนี้ ท่านหันมาหาผมและพูดว่า ฟังนะ ลูกจะต้องกลับไป ผมมองไปที่พ่อและพูดว่า ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ผมชอบที่นี่จริงๆ พ่อบอกว่า ไม่หรอก ลูกจะต้องกลับไป ยังไม่ถึงเวลาของลูก และผมมองไปที่ท่านแล้วบอกว่า ไม่ครับ ผมอยากอยู่ต่อ แล้วจู่ๆ ผมก็รู้สึกถึงการดึง ราวกับมันอยู่ในอกของผม เป็นการดึงที่มาจากข้างหลัง ผมเริ่มถูกดึงกลับไป แล้วก็กลับไปอยู่ในร่างกายของตัวเอง ผมลืมตาและเห็นหมอที่กำลังทำ CPR อยู่ เธอดูประหลาดใจและเธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย จากนั้นผมก็ย้อนกลับไปหาพ่ออีก ผมกลับไปอยู่ในพื้นที่นั้นอีกครั้ง พ่อมองมาที่ผมแล้วพูดว่า ไม่ไม่ลูกไม่เข้าใจ ลูกจำเป็นต้องกลับไป และพ่อพูดว่า ฟังนะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำ เราจะมาสร้างข้อตกลงกันบนสวรรค์ พ่อพูดกับผมว่า ฟังนะ เมื่อถึงเวลาของลูก พ่อสัญญาว่าจะเดินทางมารับลูกเอง ผมมองพ่อแล้วก็คิดว่า ว้าว นี่เป็นข้อตกลงที่น่าทึ่งมาก ผมจะปฏิเสธได้อย่างไร ผมยอมรับแล้วก็กลับไป เมื่อคุณมีประสบการณ์ของความตาย คุณจะได้รับการเชื่อมต่อเหล่านี้ มันจะรู้สึกเหมือนว่าคุณเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวจึงมีความลึกล้ำมากๆ เมื่อคุณกลับมาสู่ร่างกายของตัวเองอีกครั้ง คุณจะรู้สึกถึงการแบ่งแยก ดังนั้นมีบางอย่างที่เกี่ยวกับการอยู่ในร่างกายทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราเป็นอิสระจากส่วนอื่นๆของโลก สิ่งที่เกิดขึ้นกับผม มันช่วยเกิดความผ่อนคลาย มันช่วยเปิดหูเปิดตา และมันทำให้ผมรู้สึกสงบมาก มันเป็นความรู้สึกแสนสงบที่แทรกซึมอยู่ภายในตัวคุณ เมื่อรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไป เพื่อไปสู่จุดหมาย และจุดหมายนั้นอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ในตอนนี้ แต่ทุกอย่างจะดำเนินไปในแบบที่มันควรจะเป็น แล้วมันก็เป็นแบบนี้เสมอมา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาจนจบ ฝากกดติดตามช่อง Book for Life เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วเรามาเป็นเพื่อนร่วมทางและมาพูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ